ยกมือขึ้น ให้ประชาชนมีสิทธิ์ออกเสียงผู้มาคุมบางที
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการประเทศไทยก็ของเรานะครับขออภัยท่านผู้ชมที่เปิดไปชมตอนดึกๆนะครับรายการของเรานั้นเปลี่ยนเวลาครับเนื่องจากองค์กรระดับโลกจัดให้รายการของเรานั้นมีเรตติ้ง สุดยอดเพราะฉะนั้นก็เลยปรับเวลาออกอากาศนับตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปท่านผู้ชมครับ สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาและสวัสดีท่านผู้ฟังที่รับฟังทางวิทยุชุมชนทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงและก็ที่รับสัญญาณจาก พี ที วี ไปนะครับวันนี้พิธีกรร่วมของเรานะครับร่วมหัวจมท้ายกันมาตั้งแต่สามเดือนที่แล้วก็ค่อยๆปรากฏเพิ่มขึ้นทีละคนทีละคนนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงครับจัดมาแต่ละหน่วยนั้นโอ้โหหล่อสุดซอย แนะนำกันเองเลยครับท่านแรกครับ แนะนำที่ตัวเองแนะนำตรงตัวเองต้องแนะนำ
สวัสดีครับผมการุณ โหสกุลครับ
ท่านนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับผมภักดีหาญ ทองคำครับ
อะไรนะฮะ
ไม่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 
ท่านนี้ครับ
สวัสดีครับนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาคอนทัพครับ
ทั้งหมดแล้วเนี่ยผมก็ขี้เกียจจะแนะนำนะฮะเพราะว่าทุกท่านก็เป็นพิธีกรเพราะว่าพิธีกรของเรานั้นมีสี่คน คุณหารผมเรียกคุณหารแล้วกันนะครับเพิ่งมาเป็นในสัปดาห์แรกท่านผู้ชมครับแล้วก็ต้องบอกว่าจะเจอกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความสะดวกสบายของโลกของเราแล้วก็ประเทศไทยของเราจะได้ยืนยงคู่บ้านเมืองของเรา
ครับ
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 ดีครับ
พูดพูดอะไรสักหน่อยไหมฮะ
อ่าสักนิดนะฮะ
ครับ
เอาไงดีอ่ะ อาทิตย์นี้เรามาที่คุณหารมาผม
เอาแบบ
ฮะ
รู้สึกมีโดนบทบังรัศมียังไงก็ไม่รู้
โอ้ยไม่หรอกครับตรงนั้นไม่เกี่ยวหรอกครับเอาเอาเรื่องล่าสุดเลยดีกว่าที่เมื่อวานเลยยังไงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนจะไปเรื่องล่าสุดคนคงอยากรู้ว่าตอนนี้คุณหารทำอะไรอยู่
อ่า
เออ
หายใจอยู่
หายใจอยู่ครับไม่งั้นคงไม่มานั่งตรงนี้นะครับครับสวัสดี
สวัสดีครับ จบข่าว
ครับก็ช่วงนี้ก็พักๆการเมืองครับพักๆการเมืองหน่อยครับอยู่ที่พรรคครับอยู่ที่พรรคก็เป็นโฆษก
แต่แต่ก็ยังทำอยู่ อ๋อพักพักการเมือง
โฆษกเอ่อกทมของพรรคเพื่อไทยครับภาคกทมครับ
อ๋อฮะก็ปีนี้คิดว่าอายุครบยี่สิบเจ็ดยังฮะ
เอ่อกึกกึกยี่สิบหกเองฮะยี่สิบหกใกล้ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
ครับ อ่อนผมสองปีเลยเนี่ย เรื่องราวของเราวันนี้ท่านผู้ชมครับ สามสี่ ประเด็นนะครับเรื่องของชุมชนพอเพียงเรื่องของการชุมนุมสิบเก้ากันยาเรื่องของพันธมิตรเขากำลังแบบโอ้โหสุดยอดครับจะบุกไปที่เขาพระวิหารนะไม่รู้จะบุกไปทำแมวอะไรนะครับแล้วก็เรื่องของปปชชี้มูลความผิดอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผบตรเรื่องของการโยกย้ายผบตรการลาออกไม่ลาออกการปาระเบิดบ้านปปช อ่ะเรื่องแรกตรงท่านนี้ก่อนนะครับพี่ป๊อปของเราเชิญเลยครับชุมชนแพงเพียบ
ครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางพรรคเพื่อไทยนั้น
ครับ
ก็ได้พยายามจะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการที่ทางพรรคประชาธิปัตย์นะครับออกมายืนยันฟอกขาวตัวเองพร้อมกับมีคณะกรรมการออกมาตัดสินความกันไปเรียบร้อยนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยมันมีความผิดของเรื่องของชุมชนพอเพียงเกี่ยวข้องกับบุคคลของทางพรรคประชาธิปัตย์เป็นระดับสมาชิกสภาเขตแล้วก็
ฮะ เขาพูดชัดอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเขาพูดอย่างนั้น
ประชาธิปัตย์เข้าไปโกงเกี่ยวข้องกับชุมชนพอเพียง
ชัดเจนเลยฮะ
ใช่เขาเขาเขาไม่ปฏิเสธเรื่องการโกงนะครับเขาบอกว่ามี
อืม
บุคคลในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเข้าไป
ครับ
โกง แล้วก็มีการทุจริตในโครงการอันนี้ยอมรับเรียบร้อยแต่
โครงการนี้
ฮะ
อย่างไรก็ดีครับการยอมรับดังกล่าวนั้นก็คงจะไม่ได้ครอบคลุมถึงการปฏิบัติตามปกติที่เกิดขึ้นว่ามันไม่ได้มีเฉพาะสี่นอสี่นาย
ครับ
เท่านั้น
เท่านั้นอ๋อมีอีกนะมีอีกนะฮะ
ครับมีอีก มีอีกยืนยันอย่างนี้ครับว่า ทาง พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับจากในส่วนของคณะกรรมการตรวจสอบก็ได้ไป ตรวจสอบในแต่ละชุมชนในแต่ละพื้นที่เฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยสิบ
ครับ
ฮะ
สองเขตครับพบว่า
ครับ
สปสปกใช่ไหมครับที่ไปตรวจสอบสำนักงานปราบโกงใช่ไหม
ถูกต้องครับสำนักงานปราบโกงของพรรคเพื่อไทย
สำนักงานปราบโกงสี่ศูนย์หนึ่งของพรรคเพื่อไทย
เอ๊ะก็ก็มีเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรออะไรนะ
นะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ท่านท่านท่านเก่งไงนะสปกมันไม่ใช่สำนักงานปราบโกงไม่ใช่เหรออะไรนะ
สำนักงานปราบโกงสิ
เหรอ
เปลี่ยนเป็นอะไรฮะส
สำนัก สำนักปราบ
ย่อมาจากอะไรครับ
ก็คือสเนี่ยนะครับคือเราจะนำกลับมาเป็นสปกสี่ศูนย์หนึ่งภาคสองนะครับสนี่ก็คือสุมิตรแช่มประสิทธิ์
เฮ้ยแหม
ผู้บริการสำนักงานชุมชนพอเพียงเนี่ย
อ๋อ ถ้าอย่าง
อ๋
เขาสอย่อมาจากชื่อเขา
นั้นผมก็ต่อ
อ
ถ้าอย่างนั้นผมก็ต่อได้แล้วว่าปอก็ต้องมาจากประโพธสภาวสุ
อ่า น้องชายคุณ
ครับ
อืม
กอบศักดิ์เฮ้ยแต่งั้นกอนี่ชัวร์ปั๊บ
ก็กอบศักดิ์สภาวสุครับก็คือสปกนะครับสามท่านนี่แหละเขาบอกว่าปจปพบกอบศักดิ์ไม่มีเอี่ยวในการทุจริต
แหมเล่นมุก
จะไปเอี่ยวได้ไงเขาแทงสิบเอ็ดไฮโล จะไปออกเอี่ยวอะไร
เขาเขาบอกเขาไม่มีเอี่ยว
ไม่มีไง
เขาเปิดมาแล้วเอี่ยวเต็มเลยเอี่ยวสามดอก
ไฮโลไม่เอาของไม่ดี
อ๋อ ครับ
การพนัน
นะครับอ่ะต่อผมเล่าให้ฟังต่อ
ครับ ครับ
ครับ
ก็เมื่อวานนี้นะครับก็เลยไปกันที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ดี เอส ไอ
นะครับที่
ครับ
ดี เอส ไอ แล้วก็ทาง ดี เอส ไอ นั้นก็ดีมากนะครับท่านรองอธิบดีลงมา
อ่า
รับเรื่องพร้อมกับ มีพี่น้องประชาชนในเขตบางกะปิก็ไปร้องเรียนพร้อมๆกัน
ครับ
ครับ
นะครับไปให้การพร้อมๆกัน
ไปเกือบห้าสิบกว่าคนนะฮะ
ใช่นะครับก็ไปขอให้ทาง ดี เอส ไอ นั้นได้ช่วยในการที่จะนำเอาคนกระทำผิดเนี่ยออกมาเพราะเขาบอกอย่างนี้ครับว่า หลังจากที่มีเรื่องมีราวกันไปเนี่ยแล้วทางเราก็ได้รายงานให้กับ ท่านผู้ชมได้รับทราบมาโดยตลอดเนี่ยนะครับถึงวันนี้เนี่ย ไอ้เครื่องกรองน้ำก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
ไอ้ตรงที่เราไปตรวจกันนะ
อืม
ไอ้เครื่องตู้น้ำดื่ม
นั่นแหละ
อูน้ำดื่มอืม
ไอ้ตู้น้ำดื่ม
ตู้น้ำดื่ม
ตู้กรองน้ำดื่มเหรอ
ไอ้ที่ไปไอ้ที่ไปไอ้ที่ไปแล้วมาพังอยู่นั่นนะที่ใช้
ฝังเพชร
นั่นนะใช่ใช่ใช่เออวันนั้นคุณถาก็ไป
ไม่ได้นะฮะเหรอของใหม่เอี่ยมเลยนะโอ
ตู้ตู้ไม่
้
ใช่
ได้พังอะโซลาร์เซลล์พัง
ตายละ โซลาร์เซลล์พังเข้าไปอีกเอ้า
แต่แต่ตู้ก็ไม่ได้ใช้
เฮ้ยแต่มันใช้งานได้นะคุณจะไปว่าเขานะตอนนั้นก็เอาปลาหมึกไปตากนะ
เออแล้วก็ นี่แล้วแล้วผมจี้มากเลยเขามีเตาเผาขยะอยู่ใน
ฮะ
ครับ
ชุมชนหนึ่งแล้วก็เมื่อวานนี้ท่านผู้นำชุมชนมา
ครับ
ก็มีคนแบบผ่านไปผ่านมาเห็นเจ้าเตาเผาขยะนี้แล้วเขาก็ถาม
ว่า
อืม
บอกว่าเอ๊ะไอเนี่ยคืออะไร
ครับ
ด้วย
จรวดมั้ง
เอ้ยเขาบอกอย่างนี้เขาบอก
ฮะ
เป็นที่ปล่อยบั้งไฟ
โอ้โหเนี่ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปไกลเรามาดูในชุมชนตรงนี้
เท็จในสิ่งที่เชื่อ
ครับ
เลยนะฮะ
โอ้โห
อ่าทีนี้เข้าเรื่องต่อ
ครับ
ครับ
ก็ท่านรองผู้พิมพ์ก็มารับเรื่องนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็เลยไป
ครับ
ร้องทุกข์กล่าวโทษเลย
อืม
ระบุชัดเจนเลยว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเนี่ย ฟังดีๆนะครับ มีคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
เฮ้ย
ที่ มีตำแหน่งสูงกว่าสมาชิกสภาเขต
ครับ
หรือว่าสข
ใช่
อ่า
ผมผมพูดอย่างนี้เลย
ครับสูงกว่าครับ
แล้วฮะ
ครับพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ได้นำรายชื่อ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยที่เราได้ไปลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ยมอบให้กับทาง ดี เอส ไอ
ครับ
ฮะ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับ ดี เอส ไอ ก็จะใช้ดุลยพินิจในการที่จะพิจารณา
ครับ อืม
ในรายชื่อดังกล่าวก็ต้องลงไปตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับที่ไปที่ ดี เอส ไอ เนี่ยนะฮะชาวบ้านเขาก็ทำป้ายเล็กๆไปนะฮะเขียนกันน่าสนใจนะบางคำผมเฮ้ยคิดได้ไงกับชาวบ้านนะ
อืม
ประชาธิปัตย์อย่าตัดตอน
อืม
อืม
กรุงเทพมหานครก็มีไฟทำไมต้องโซลาร์เซลล์เออ
อืม
ก็มีเหตุผลนะ
ครับ
ครับ
เออเอาเอาเอาก็จัดไปละกันนะฮะชุมชนพอเพียงนับจากนี้ไปคุณอนุดิษฐ์จะทำอะไรต่อครับเช่นติดตามความเคลื่อนไหว
ครับ คือวันนี้ก็มี สมาชิกของเราในสปกเนี่ยนะครับในสำนักงานปราบโกงเนี่ยก็ไปลงพื้นที่คุณเก่งเพิ่งไป
ฮะ ครับ อืม
ครับก็เมื่อวานนี้
อยุธยามา
เป็นไงเป็นไง
ท่าน สสอนุดิษฐ์ไปที่ ดี เอส ไอ
ครับ
ผมเองก็ได้ไปลงพื้นที่อยุธยานะครับก็ที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืม
มีหลายหมู่บ้านมีหลายตำบลนะครับก็เขาบอกว่ามีโครงการเนี่ยในการที่จะอะไรเขาเรียก
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
อืม
แต่ผลปรากฏ
การเดียวกับชุมชนพอเพียงเนี่ยเหรอ
ใช่ใช้เงิน
โครงการเดียวกัน
อันเดียวกัน
เดียวกันเนี่
โครงการ
เลย
ยในทำโครงการ
เดียวกันแต่ผลปรากฏว่าในโครงการที่มีงบประมาณ สองแสน บาทเนี่ยนะครับได้ต้นไม้โดยจ้างบริษัทมาปลูก
อ่า
อืม
ได้ต้นไม้ประมาณร้อยกว่าต้นต้นเท่าแขน
ต้นเท่าไหร่ฮะ
แขนแขนผมแขนคุณใครใหญ่กว่ากัน
อู้แขนแขนผมใหญ่
คุณหารใหญ่กว่า
ผมใหญ่กว่า
กว่า
ผมใหญ่กว่าอ่ะเอา
อ๋อผมใหญ่กว่าครับครับแล้ว
ต้นเท่าแขนผมเนี่ยนะครับร้อยกว่าต้นเป็นเงินสองแสนบาทโดย
ครับครับ
ต้นละ
โอ้โห
การว่าจ้างบริษัทมาปลูก
ต้นละห้าพันเนี่ยนะ
ตกตกต้นละ
ใช่
สองหมื่น
สองสองหมื่น
เฮ้ยไม่ใช่
สองหมื่นร้อยต้น
ตกตกต้นละสองพัน
สองพันสอง
อ่าสองพัน
ตกต้นละ
ประมาณประมาณ
พัน
สองพัน
น่ะสอง
อ่า
ต้นไม้เท่าแขนผมเนี่ยนะครับตกต้นละสองพัน
พันประมาณ เฮ้ยมันเป็นต้นฝังเพชรลูกท้อฝังเพชรอะไรหรือเปล่าคุณดูให้ดีนะ
แล้วและที่สำคัญนะครับผู้ชมครับ
ฮะ ครับ
เมื่อวานนี้นอกจากที่จะไปอำเภอมหาราชเนี่ยผมไปหลายหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการที่เขาบอกว่าโครงการเขาเรียกว่า ประปาชุมชน
โอ้โหลุ้น
อืม
ประปาชุมชนไม่ว่าจะเป็นที่มหาราชเองแล้วก็ผมเสร็จจากมหาราชผมไปจังหวัดราชบุรีต่อสองจังหวัดนี้มีแผนงานที่คล้ายกันคือประปาชุมชน
เลยเนี่ย
อืม
งบประมาณสามแสนบาท
ได้อะไรครับ
ได้ละ
สามแสนบาทได้ถังน้ำสองถัง
เหรอ
เออ
ถังน้ำสองถังคือเขา
ดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้คนจัดไปเนี่ยมันคิดว่าชาวบ้านเขาโง่เขากินหญ้าไงวะเนี่ย
บอกว่าเป็นโครงการประปาชุมชน ก็ผมไม่รู้ออกมาอย่างนี้แล้วก็ยืนยันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชุมชนวัดโบสถ์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เป็นอะไรกันมากไหมเนี่ย ฮะ ฮะ ครับ
ได้ถังน้ำสองถังถังเจ็ดพันลิตรสองถังราคาสามแสนบาท
อืม ก็คิดดูและ
อีก อีกเยอะอีกเยอะ
อ่าแล้วแล้วที่สำคัญรู้ไหมครับคุณเก่งเข้ามาบ่นให้ผมฟังบอกว่าไปดูสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง
ฮะ ว่า
ครับ
คนที่ทำสัญญาซื้อถังสองใบสามแสนบาทเนี่ยนามสกุลอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
นามสกุลอะไรครับ
นามสกุลพิรม
อ่า
อ่า
พี่ลมมันเหมือนไอ้ที่
ไม่รู้อันนี้อันนี้
นะคุณคุณ
ไปยึดเขาพระวิหารไปอะไรประสิทธิ์พิลมป่ะ
เออ
เอ้ย
ก็
นามสกุลน่ะแต่
คล้ายๆกัน
เขาไม่ได้ไป
ว่า
อาหารอร่อยดนตรีไพเราะ
ยึด เขาเขาไปยึดยึดยึดสุวรรณภูมิ
อาหารอร่อยดนตรีไพเราะครับ
อ๋อ
แต่เขานามสกุลพิรม
เดี๋ยวตอนนี้เขาแตกคอกับพันธมิตรแล้วนะ เดี๋ยวมีวันนี้มีรายการของเรามีท่านผู้ชมครับเรื่องของคุณ
มีไหม
ครับ
ประสิทธิ์พิลมเนี่ยตอนนี้พันธมิตรเขาก็ด่ากระจาย
อ๋อได้ข่าวได้ข่าวที่หัวหมู
ด่ายังไงด่ากระจาย
ก็หัวหมู
ด่ายังไงด่ากระจาย
ไม่รู้แต่ด่ากระจาย
ด่ากระจายด่ายังไง
ถ้าสมัยก่อนเห็นไหมซีการขึ้นเวทีบอก
ฮะ
อ่าใช่ใช่
โอ้ยเขาพระวิหารนพดลปัทมาเอ้ยคุณอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นไง
อ่า
วัยรุ่นเซ็ง
วัยรุ่นเซ็งทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่ทันใจ
ก็ไม่ไม่ได้ติดตามงานเท่าไหร่
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเจอวุนเซนไม่กล้าโอ้โห มวยคนละชั้นเจอวุนเซนไม่กล้า
ถ้าเจอเก่งการุณนะ
เรียบร้อย
เก่งเรียบร้อย
รู้จริง
อาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพักแป๊บเดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันเรื่องของการชุมนุมของพี่น้องเสื้อแดงในวันเสาร์เอ๊ะสิบเก้ากันยายนนี่วันเสาร์ไหม
วันเสาร์ครับ
วันเสาร์นะฮะวันเสาร์หน้าที่สิบเก้ากันยายนเขาจะชุมนุมกันและรัฐบาลนั้นจะกลัวแบบป๊อตอ่ะประกาศพรบหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ